อืมนี่พวกพวกพี่ตีอาวุธกันเหรอครับ พวกพี่ไม่กลัวโดนส้นตีนเลยเหรอครับ
โดนโดนนานแล้ว
ไอ้สัตว์ให้แม่งมาไอ้เหี้ย
งั้นเดี๋ยว
ผมยืนกันมานานแล้วถ้าโดนโดนนานแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวยืนเป็นเพื่อน
กูบอกเลยวันเนี้ยวันของวันวันของ
ถ้าถ้าพี่ยืนด้วยอ่ะไม่แน่
กูมาทั้งทีกูไม่เอาชื่อมาทิ้งหรอกมึงจำไว้
ถูกเพื่อน ฮัลโหลดำเหรอ
ดัง
ฮัลโหลเออเหรอดีดังดีดังเพื่อนเออกูจะบอกว่าไอตอนเนี้ยมึงถ้าเกิดทำอาวุธมาแล้วเก็บอาวุธก่อนนะเว้ยดำอย่าอย่าอย่าเพิ่งเอามาใช้นะเว้ยแม่งเยอะว่ะแม่งโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย
เยอะเลยเหรอ
เออเยอะเยอะ
กูเพิ่งแลกเกรดอะไรเสร็จคือน้องๆโอเวอร์มาช่วย
เออเออแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอะถึงไหนแล้วอะมึงได้ได้อาวุธยังได้อาวุธแล้วใช่ไหม
แน่
เออเออเออ
กูลังเตอยู่แต่กูได้แน่นอนไม่ต้อง
ระวังโดนปล้นนะเว้ยดำระวังโดนปล้นนะเว้ยเพื่อน
เออเหี้ยแม่งมาเออแค่เนี้ย
เออเออโอเคเพื่อน
ตอนนี้ไปดูเพื่อนเราก่อน
มาแล้วไปเลย
เพื่อนเราไม่ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าวะเนี่ย
อ่าฮัลโหลพี่พี่ชายพี่ชายขายเออใบซีใช่ไหมครับเออพี่ชายขายใบเกรดซีใช่ไหมครับ
ครับ
เออพี่พี่ชายมีมีกี่ใบครับ
สิบใบครับ
มีมีกี่ใบนะครับพี่ชาย
ครับห้าสิบ
ห้าสิบครับผมผมใบละเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
อ่าผมเอาหมดเลยครับ
นะครับ
เดี๋ยวเจอเจอกันที่ไหนดีครับ
กลาดกลางครับ
เออ
โหเยอะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอที่เรียนเกรดเลยได้ไหมครับพี่ชาย
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่ชาย
ครับ
ๆเยอะจริงๆอ่าพวกผมยังไม่มาเลย
มีคนขายใบเกรดห้าสิบใบอะผมจะติดต่อยังไงดีวะ
ห้าสิบใบอะครับ
ใช่
ใบละสี่ร้อยข้อความเกรดสี่ห้าร้อยใบป่ะ
ห้าร้อยใบด้วยเดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวผมลองต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่ต่อได้นะซื้อเมาเราเหมาหมดอ่ะ
แปดสี่ศูนย์เลยนะบอยบอยดูเบอร์ให้ผมเลยแปดสี่ศูนย์แล้วเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดป่ะ
ไม่เดี๋ยว
อ่าแป๊บนึงครับ
ไอ้เฉิน เฮียขาดกี่ใบนะ
เออขายมันพันใบได้
แปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าครับ
เดี๋ยวมีอีกสามร้อยใบมา
สวย
โอเค
อ่ะอ้าวตัวนี้โทรหาแจ็คหน่อยดิผมโทรไปแจ็คไม่รับอ่ะ
แล้วเหรอ
ไม่
ให้มันแล้วอ่ะ
ถ้าส่งทีไม่เป็นไร
ผมอยากขึ้นว่ะผมอยากขึ้นเดซโซนว่ะ
เออจริงคืนนี้แม่งหนีขึ้น dead zone ไหม
เออจริงผมว่าวันแนะนำว่าคืนนี้หนีขึ้น dead zone ดีกว่าไม่ไม่น่าแลกฮัลโหลฟ้าใจ
คุณอา
ฟ้าใจเอ่อคุณอาฝากฟ้าใจรับให้คุณอาหน่อยสิรับเอาสักสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยนะพอไม่เอาสี่ร้อยไม่เอาแพงไปเดี๋ยวราคาตลาดมันเคลื่อน
คุณอาเบามากเลยค่ะ
ฮัลโหลฟ้าใจได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะว่าไงคะ
โอเคดังยังอันนี้ดังยัง
ดังแล้วครับ
โอเคเอ่อฟ้าใจรับให้คุณอาหน่อยครับพอดีมันมีคนขายใบเกตอยู่แต่เขาขายสี่ร้อยอ่ะฟ้าใจลองต่อเหลือสักสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวหนูลองต่อให้นะคะ
ตอนนี้มันมีคนโพสต์ขายอยู่ในทวิตประมาณสองคนมั้งคนหนึ่งขายใบซีห้าสิบใบแล้วก็คนหนึ่งขายใบซีเอ่อห้าร้อยใบเอาหมดเลยครับเอาทั้งหมดเลย
หนูหนูไปถามเขาแล้วเขาขายหมดเหลือแต่ห้าร้อยใบหนูมันมันแพงอ่ะหนูก็เลยไม่จะรับดีไหมอะคะ
เออขอขอต่อเขาดิขอต่อเขาขอต่อเขาหน่อยลองขอเขาสักสามร้อยห้าสิบแต่เราเอาหมดเลย
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เออฮัลโหลพี่พี่ชายครับ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ชายพี่พี่ชายมีห้าสิบใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังไปครับ
โอเคได้เลยครับพี่ชาย
ครับโอเคครับ
ไม่น่าโดนล่อหรอกห้าสิบใบยังไงเฮีย
หลาไปเก็บแล้วนะเมื่อกี้
ไม่มึงแบ่งมึงแบ่งคนละห้าคนอ่ะ
เออมึงเออวัดรถตู้ไปวัดดวงไป
ไม่หลักหน่วยเหรอว่าหลักสิบเนี่ย
ใช่วันนี้หลักหน่วย
แต่เขาหลักร้อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะไปเอาใบเกตอ่ะจะไปเรียนเลยห้าสิบใบมีคนขายให้เดี๋ยวไปเรียนไปรับแล้วก็เรียนแม่งเลย
ไม่
ใครไปด้วยกันหมดเลยวัดแม่งเลยไปเลย
เนี่ยแล้วใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้เก็บอ่ะเดี๋ยวกูไอ้ก๊อตอ่ะรอให้โดนอุ้มได้
เมื่อกี้แม่งเมื่อกี้มึงแกไปโดนแทงอ่ะ
กูเองไอ้โดนมันแทง
ถามถามหน่อยดิไอ้ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับชิงธงปะมันมาได้อะไรเหรอ
อืม
ได้เหล็กได้เหล็กไอ้ไม่ใช่ของของตีบวกปะอันนี้
เฮ้ยน่าไปอยู่นะขั้นเวลาด้วยไปปะ
ได้นะ
ไปไหมมันมันเล่นยังไงครับใช้อาวุธ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เรามีแต่หมัดเดี๋ยวตอนนี้
ไม่หมดเหรอ
ก็หมัด
เราเราไปเราไปนั่นสิเนาะ
เออค่าเวลาเผื่อเราได้ไงถูกปะล่ะไม่มีอะไรเสียหายนี่
แต่ถ้าถ้าเกิดเราเก็บธงมันจะเห็นชื่อเรานะครับอันนี้บอก
เออชี้อย่าลืมเลยงั้นอย่าเลยดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่หมายถึงเราก็ไปต่อยเล่นได้ไง
อ่าฮะลอย
มีมีใครจะไปไปเก็บของเรเบลเปล่าเดี๋ยวผมไปไอ้ก๊อตไปรอให้
แต่ที่แน่ตอนนี้ใครเก็บของหมดยังแจ็คเก็บยัง
มีเต็มตัวเลยครับ
ดูไปรอให้ไหม
เดี๋ยวพาแจ็คไปเก็บพาแจ็คไปเก็บพาแจ็คไปเก็บไปไปไป
ต้องไปปลอมปลอมตัวก่อนเปล่า
วันนี้ก็ทำตามที่แผนนะเฉินบอกแล้วกัน
ใช่ครับผมว่าผมแนะนำว่าต้องเก็บอะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ไปเถอะมันมันเยอะสามสองคนอะ
เล่นเดซโซนหน่อยอะ
ก็เดี๋ยววันนี้ขึ้นโทนี่เดี๋ยววันนี้ขึ้นกันเดี๋ยววันนี้ขึ้นกัน
ไม่มันเปิดหรือเปล่า
ไม่เห็นว่ามันเปิดเมื่อวานมั้ง
ไปรถนี้ก็ได้ครับอาเฉิน
โอเค
ไปรถแจ็ค
กันอยู่นะ
แจ็คแจ็คไปด้วยดิ
แต่ไม่รู้ว่าโดนหรือยัง
มาขึ้นมาขึ้นมา
อย่าให้แจ็คนั่งคนเดียวเลย
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพื่อน
ใช่เนี่ยไม่ตึงกว่าเราหรอกพี่
ทั้งวันนะเท่ากับกันเนี้ยไอ้ยานีออนอ่ะไม่มีไม่มีพังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่มีหมดด้วยสัตว์
เช็คชื่อพี่โนพี่โนสับตีนแตกเลยเออที่เรเบลอะเมื่อกี้ไปเนียนเก็บของกับอาเฉินมาไอ้ก๊อตไปล่อให้โดนแทงอะ
นรกชัด
เชื้อเผาอะไรวะ
ทำไมวะ
มึงซ่อมมึงซ่อมรถเถอะ
ก็แรงมันก็แรงได้แค่นี้แหละไอสัตว์ไม่ต้องให้มันแรงไปไหนอะ
กูเห็นรถมึงชมพูอ่ะไม่ชมพูเหรอ
ชมพู มาดิ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง ห้ามขัดด้วยนะ
ไอ้พี่
ใบเกตเหรอเมื่อเช้าเห็นอยู่แบบแบบแบบเมื่อเช้าอ่ะใบเกตสามร้อยอ่ะ
ผมเอาหมดเลยผมเอาหมดเลยนะแจ็คเป็นไปได้ฝากซื้อขึ้นมาได้ผมมีเงินแล้วเดี๋ยวผมผมเอาเงินคืนแจ็คด้วยเมื่อวานที่แจ็คให้ผมมาแจ็คให้มาเท่าไหร่นะ
สามล้านอะประมาณอะ
ไม่ไม่
เมื่อกี้มีคนมารายงานข่าวอยู่
ไม่พอจ่ายดิจะที่ไหนคืนให้อะสามล้านอะ
อยู่ได้เหรอ
เออแจ็คแจ็คพอมีเงินอยู่ใช่ไหมผมไปไม่ได้ผมฝากรับไว้ด้วยได้ไหมใบใบซีอะผมเอาหมดเลย
โหมีเยอะเลยครับ
มีมี มีเจ็ด เอ็ม อะ
เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม
เจ็ด เอ็ม อะแต่บั๊กครับตอนนี้บั๊กอยู่
บักอยู่เจ็ดร้อยอะตอนนี้
เจ็ดร้อย
บักบักเงินบัก
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเงินเงินคืนให้แจ็คด้วยเมื่อวานยืมมาเท่าไหร่แสนหนึ่งว่าแจ็คโอนมาให้ผมแสนหนึ่งป่ะ
อ่าใช่ครับ
เออเดี๋ยวเอาผมโอนคืนให้แจ็คก่อนแจ็คเป่าอะไรครับ
ไม่เอาตังค์ไปไหนขายรถเหรอครับ
เออขายรถครับแจ็คเพราะว่ามันปัญหาคือผมอยากได้ใบซีไงผมจะขึ้นขึ้นให้มันได้แสนห้าตอนนี้มันมันอีกนิดเดียวมันสองหมื่นผมก็ได้แล้วไง
เมื่อเช้าเหมือนมีคนไปซื้อที่ตลาดโลกอ่ะพันสองพันใบมั้ง
โหตลาดโลกตอนนี้ราคาเวอร์ว่ะแจ็ค
ไม่เมื่อเช้าเลย
ห้าร้อยอ่ะ
เมื่อเช้าใบสามร้อยสองพันใบ
ว่าหรอ
ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่
เออกำลังมาเลเบลครับพาคนในธนาคารมาเก็บอาวุธ
อ๋อโอเครู้เรื่องพี่วันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะว่าผมว่าจะไปช่วยพี่อุ้มแต่เมื่อวานแล้วแต่ แต่ไม่รู้ว่ามันช่วยได้ไหมไง
ตอนนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดตัวหรอไปไม่ได้อย่าเพิ่งเปิดตัวถ้ามันไม่รู้ตัวหรออย่าเพิ่งเปิดตัวแล้วก็ตอนนี้เป็นไปได้เก็บอาวุธก่อนหรอมันเยอะมาก
โอเคผมเก็บอาวุธอยู่
ครับครับครับ
ไม่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าพรุ่งนี้อุ้มกันให้ผมไปช่วยอุ้มป่ะหรือว่ายังก่อน
ตอนมาถึงยุคที่
เดี๋ยวรอ รอเมื่อไหร่อาวุธเรางอกครบหมดพี่จะให้ลุยเลยครับ
ไม่เว้ยวันเนี้ยเราหลักหน่วยจริงเว้ยแจ็ค
กูไม่หนีสัตว์มาดิเฮียกูกลัวต้องกลัวมึงว่าไอสัตว์มาดิ
พูดไปเพื่อน
กูต้องกลัวมึงบ้าเฮีย
แต่กระซิบหน่อยก็ดีเพื่อน
จงดีตะโกนด้วยเฮีย โคตรห้าวอ่ะตอนเนี้ย
แบะแบะเรื่องอะไรแบะ
อยากโดนอุ้มว่ะสัตว์อะไรพี่
เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวพี่มาคืน
นี่พวกพวกพี่ตีอาวุธกันเหรอครับ พวกพี่ไม่กลัวโดนส้นตีนเลยเหรอครับ
โดนโดนนานแล้ว
ไอ้สัตว์ให้แม่งมาไอ้เหี้ย
ผมยืนกันมานานแล้วถ้าโดนโดนนานแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวยืนเป็นเพื่อน
กูบอกเลยวันนี้วันของวันวันของ
ถ้าถ้าพี่ยืนด้วยอ่ะไม่แน่
กูมาทั้งทีกูไม่เอาชื่อมาทิ้งหรอกมึงจำไว้
ถูกเพื่อน เนี่ยเขาดูเหรียญที่ผมตีแหกมันอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลยเหรียญตีแตกอะที่ว่าตีแตกแล้วมันจะมีเหรียญอะผมไม่มีนะ หรือว่าวันนั้นผมตีแป๊บเดียวติดวะคนดูผมจำผิดปะวะ
เอาเหล็กไว้กูเจ็ดแท่งดิ
เนี่ยผมไม่มีเหรียญอะคนดูเห็นปะหรือว่าวันนั้นผมจำผิดวะผมผมตีแป๊บเดียวติดใช่ปะ
เหมือนอยู่ในนิตยสาร
แม่อยู่ข้าวว่ะมีอะไรกินปะวะ
ครับผม
แลกปืนไง
เดี๋ยวรอของจากมาดีอ่ะ
ปืนมันคือเหรียญ
เอ้ยรอรอรอพี่สมชาย
ส่วนบนฟ้าไม่ใช่เหรอมันคนละอันกันไม่ใช่เหรอ
มีหกเดี๋ยวดูเดี๋ยวถาม
อันเดียวกันใช่ไหมมันคืออันเดียวกันใช่ไหม
โอเคอะไรนะครับ
ไม่ผมผมงงว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกันปะเพราะว่าเหรียญเขาบอกว่าเหรียญบนฟ้า
อะไรเงินเงินแล้วเงินแดงเหรอ
ไปซื้อตีน้ำเอาซื้อน้ำยาไงไอตัวค้อนกับเซนตาโน่ยังฝากให้ลูกขายอยู่ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนละ
ตอนนี้มีหกหมื่น
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยดำดำดำเซนเซนโตโน่ถ้าจะขายขายแปดแสนห้านะอย่าอย่าอย่าปล่อยให้ต่ำกว่านี้นะเพื่อน
มันมันรับเจ็ดแสนเลยดิดูดิดูดิมันรับเจ็ดแสนเลยมันพยายามกดเว้ยมันพยายามกดเว้ย
มันพยายามกดแต่แปดแสนห้าออกเพื่อนอย่าอย่าไปลด
รู้ว่าเรามีแบบเราต้องการตังค์ไง
ใช่เขาคิดว่าเราต้องการตังค์เงินเงินเงินเราพอมีอยู่เพื่อนไม่ไม่ต้องรีบ
บ้าเลยเหี้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
กี่ทีแล้วไว้ดำ
สัตว์เลย
เป็นไรไว้บางไอ้บางได้วะไม้อะ
แล้วก็เฮียตีไปสี่สิบหกทีแล้ว
โอ้สี่หกทีแม่งยังไม่ติดเลยเหรอ
โอ้เนี่ยทีที่ยี่สิบพอดี
เฮียความเก็บเก้าทีไรสัตว์
มึงโดนคุดกูจังวะ
ตีทีมึงตีที
ของกูตอนกูทำกูทำค้อนด้วยแต่กูทำทำค้อน
ของกูเผื่อๆไว้ได้ยังไงก็ครบ
อย่ามามองค้อน
ไม่ค้อนที่กูทำมันง่ายกว่าไงมันตีง่ายกว่าของมึงไม้พูมันตีมันตียาก
ค้อน
นี่ถ้าเกิดมึงตีร้อยทีนี่คือมึงแลกได้เลยนี่หว่า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ดีใจเหรอวะ
แต่มึงแต่มึงจะซวยขนาดนี้เหรอวะ
ตีอะไรทีเดียวหมดเลยนะเว้ยติดอะต้องตู้ที่อะไรบัตรดำบัตรดำอะ
ใช่เหรอแต่ว่าแต่ว่ามาซวยนี่ก็หนักอยู่นะ
เฮียไปที่ลาเกต
ที่ลาเกตเหรอ
ใช่ตอนนี้
เออไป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 ลาเกตการเพื่อนเฮ้ยงั้นมึงมีอะไรโทรมานะกูไปหา
ไม่น่าปลอมเสียงอะไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยตอนนี้ผมอะ ไม่น่าปลอม
กูไปหาซื้อใบเกตก่อนเพื่อนดีกว่าซื้อใบเกตก่อน
เออ
ขอโทษเอาคันไหนมาเอาคันไหนมาโทนี่เอาคันไหนมารถเอารถมาเหรออ๋อนี่นี่ไม่ต้องไม่ได้ละไม่ได้ละเจอกันที่ลาเกตนะแจ็คที่ลาเกตนะ
เข้าใจ feel ไว้นี่พะแจ็คผู้ร้ายข้ามแดนนะเพื่อนเอ้า
อ๋อนี่ไง
คืออะไรวะ
โอ้ยไม่แต่
อ๋อฟาใจโดนใบส้มเย็ดแม่หิวข้าวครับโอ้โหหลานลุงโอ้โหหลานลุงใบส้มมันซะแล้วไอ้เหี้ยสวยเขาเลย ฮัลโหลว่าไง
ใช่ใช่ไหมที่ประกาศ
ใช่
เห็นปะ
อะไรนะฮัลโหลได้ไหม
ประกาศไปแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออฟาใจโดนดิเออเดี๋ยวค่อยคุย เชี่ย ฟาใจหลานลุง เสียแรงที่เคยแอบดูตอนอาบน้ำ
อุ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
ครับรถแรง
แป๊บนึงนะรอมามานี่มา
นี่นี่ลุงปลอมไม่มาไอคนนี้ลุงปลอมอ้าวเฮียลุงจริงเหรอเนี่ยกูคิดว่าลุงปลอม
ลุงสวัสดีครับ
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 เอาดิป้า
คิดว่าลุงปลอม
ของมาให้
คิดว่าลุงปลอม
เผื่อมึงเหงา
อะไรครับลุง
นะครับ
คืออะไรอะลุง คืออะไรอะลุง
ใช่ไหมครับที่ตามหา
อุ้ยคืออันนี้คือ
กูมีอยู่ สิบเจ็ดใบ
อันนี้คือขึ้นได้เลยได้ได้เลยเหรอครับ
ต้องไปเก็บก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บก่อน
ไปเก็บบ้านได้ไหมเก็บบ้าน
เก็บเก็บบ้านได้เก็บบ้านได้
ห้าหมื่นมั้ง
โอ้โห
เก็บก่อนเลย
ประมาณนั้นครับไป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 บ้านก่อนได้ครับ
ไปเก็บก่อนลุงเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ลุงขอบคุณครับ
กูกูมีอีกถ้ามีอะไรก็โทรมาจะยืน เอฟ เค อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ครับ
สวัสดีครับคุณลุง
ไม่ไปเก็บก่อนมา
เก็บก่อนครับ อ่าแจ็คอ่ะแจ็ค
เรียกแจ็คเลยเรียกแจ็คมาเก็บก่อน
ฮัลโหลว่าน้องชาย
ไหนต่อพี่ไปไหนต่อ
เออตอนนี้เดี๋ยวพี่เอ่อได้ใบเดซโซนได้ได้ใบเดซโซนจากลุง
อันนี้คือไปอันนี้
ใส่รถไม่ได้ใส่รถไม่ได้
ไปบ้านเดี๋ยวไปไปบ้านก็ได้
ใส่รถไปก่อนไหมใส่รถไปก่อนไหม
เอาให้แจ็คไปก่อนแล้ว
ไอ้แจ๊คมึงระวังเรื่องระวังเรื่อง โอ ซี ด้วยนะที่มึงไปคุยผู้หญิงไว้เขาแจ้งใบมาแล้วนะระวังด้วยมึงอะ
แจ็คเก็บรถไหมแจ็คเก็บรถก่อนไหม
ระวังด้วยมึงอะ
ไปไปไปเก็บที่บ้านก็ได้ครับไปเก็บที่บ้านก็ได้
ไม่แต่ให้เฉินเรียนเกรดไหม
ไม่ใช่
ไม่จะเรียนผมจะเรียนเกรดก่อนไงผมฝากแจ็คไว้ได้ไหม
โอ ซี อะไรผู้หญิง
อ่าเก็บในรถก็ได้มา พี่ผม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 ฟังไปดูแล้วพี่อะไรไม่เลือกเลือก โอ ซี อะไรนะพี่
เออเป่าอะไร
เป่าเจ็ดสามหนึ่ง
เอาไปก่อนนะเพื่อน
สรุป โอ ซี เหรอ
อีกใบหนึ่ง
สรุปไป โอ ซี เลยเหรอ
ไอ้แจ๊คมึงทำแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ย
คือคุย โอ ซี กันเลยเหรอ
มึงต้องให้ลุงเตือนมึงตลอดเลยเหรอเพื่อน
ได้บอกว่า
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
แมวไหม
เอามันมันใส่รถไม่ได้อะ
มันใส่ไม่ได้ไงมันต้องไปเก็บตู้บ้านไปตู้บ้านก่อน
แจ็คแจ็คเอาไปเก็บเปล่า
ไปเก็บก่อนนี่ไงไป
มีกี่อันอะมีกี่อันมีกี่อัน
หมดแล้วใช่ไหมตัว
ไม่ได้เรียนไม่เกิดกัน แม่คว้าวุ้กูต่อยก่อนเลยนะไอ้สัตว์ กูระแวงแล้ว ฮัลโหลว่าน้องชาย
ต้องทำใจ
พี่พี่
คุยตรงไหน
อยู่ที่แลกเกตอยู่ที่แลกเกตที่แลกเกต
ที่อันนั้นไปเกตอยู่เหรอพี่สะดวกมาบ้านเสาร์อาทิตย์ปะ
เสาร์อาทิตย์คือไปบ้านเสาร์อาทิตย์ยังไงวะหมายถึงว่าเขาเรียกไปเหรอ
ผมกำลังใช่ใช่ผมกำลังตกลงกับเขาเรื่องของอยู่
สามทั้งหมดสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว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 พี่ไอ้นี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวโทรหา
ผมส่งโลให้ผม
ครับครับ
ส่งโลให้
กระเป๋า เออกระเป๋าหกสามสอง
ประมาณประมาณหมื่นหมื่นหมื่นกับอีกสองร้อยยี่สิบครับที่ขาดหมื่นหนึ่ง หมื่นสองร้อยยี่สิบแต้ม
หกสามสอง
ใช่หรือเปล่าวะคิดถูกไหมวะ
ทั้งหมดเก้าหมื่นหกนะ
ไปช่วยเอาเกตแล้วส่งให้เฉินเฉินนิ่ง
เออเลขอะไรครับพี่
โอเคหกสามสอง
มีใครบริจาคเกตให้ผมไหมครับ
หกสามสองหกสามสอง
เข้าไหมพี่
เข้าเข้า มะลิมีในตู้อีกร้อยสี่สิบสี่ใบ
นี่นี่มะลิมะลิชมพูมะลิชมพู
ครับครับสวัสดีครับอาเฉิน
ฟัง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 
แป๊บนึงนะเธอหน้าต่างไว้ไป
โอเคเดี๋ยวเพิ่งคุยดีกว่า
พวกมันพวกมันเมื่อกี้ไอ้เสื้อดำอ่ะไอ้บ้าเมื่อกี้
คนไหนวะ หกสามสองหกสามสอง
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.